สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็จากที่ผมได้ลงคลิปเจ้าตัว อัพแรงดันไฟตัวนี้นะครับ ก็คือจะแปลงจากระบบ ยี่สิบสี่ เป็น สี่สิบแปด ก็มีเพื่อนสมาชิกให้ความสนใจเจ้าตัวบอร์ดตัวนี้กัน หลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นคลิปนี้มาต่อ อี พี ที่สองนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้แปลงเป็น สี่สิบแปด นะครับ ก็จะทดสอบให้ดู นะครับ ทดสอบการทำงานกับบอร์ดไฮโวลต์ให้เพื่อนๆได้ดูกันในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูการกิน standby ของตัว บอร์ดอินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์แล้วก็ตัวบอร์ดอัพแรงดันตัวนี้นะครับ โดยใช้ตัว switching ตัวนี้ก่อนนะฮะ switching ตัวนี้จ่ายไฟประมาณ ยี่สิบเจ็ด โวลต์นะครับ จ่ายเข้าไปที่บอร์ดไฮโวลต์นะฮะ แล้วตัวบอร์ดไฮโวลต์เอ้ยขออภัยขออภัย อ่า ตัวบอร์ดอัพแรงดันนะครับ จ่ายไฟ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี เข้าไปที่ตัวบอร์ดอัพแรงดันนะครับ แล้วก็เอา อ่า ไฟแรงดันสูงนะฮะ แรงดันสูงความถี่สูง นะครับ อ่า ใช้ อ่า จุด output ตำแหน่ง วี ศูนย์ กับ วี สอง นะครับ วี ศูนย์ กับ วี สอง นะฮะ นี่นะครับ ไปผ่าน ไดโอด นะครับ ไดโอด แบบ ultra fast นะฮะ ก็คือไดโอดความถี่สูงแปลงเป็น ดี ซี นะครับ นะฮะ อันนี้เข้านะฮะ ผ่านฟิวส์ห้าแอมป์ด้วยนะครับ ก็ตัวนี้เป็นฟิวส์ห้าแอมป์เผื่อมีการช็อตขึ้นมาฟิวส์จะได้ขาด นะครับ เพราะว่าแรงดันตรงนี้จะอยู่ประมาณ สามร้อย กว่าโวลต์นะฮะ สามร้อย กว่าโวลต์ ห้าแอมป์ก็สามห้าสิบห้า ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา test เนี่ย test ไม่ถึง test ประมาณสัก พันวัตต์ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ก็แปลงเป็น ดี ซี นะครับ วิ่งเข้ามาที่บอร์ด อ่า อินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์ตัวนี้นะครับ วิ่งเข้ามาจุดนี้ อ่า นะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวจ่ายไฟ จ่ายไฟ ดี ซี เข้าเลยนะฮะ โดย switching อ่ะนะครับ ตอนนี้บอร์ด บอร์ดอัพแรงดันนะครับ ทำงานแล้วนะฮะ มีไฟสีเขียวติดนะครับ ก็มีไฟแรงดันสูงออกไปแล้วนะครับ บอร์ดอัพแรงดันเนี่ยกินกระแส standby อยู่ที่ อ่า ศูนย์จุดสองสอง แอมป์นะฮะ หรือประมาณ ห้า หก วัตต์นะครับ ที่แรงดัน ยี่สิบเจ็ด โวลต์นะฮะ อ่า นี่นะครับ อ่า ทีนี้เรามาวัดแรงดัน ไฟสูงที่มันออก จากบอร์ดกันนะครับ ว่า อ่า มันออก มันแปลงจาก ยี่สิบสี่ โวลต์ออกไป เข้าบอร์ด อินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์ อ่า เป็นแรงดัน ไฟสูงเนี่ยกี่โวลต์นะฮะ นี่นะครับก็จิ้มวัดตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับไฟที่ออก จากบอร์ดอัพแรงดัน นะครับอันนี้เป็น ดี ซี แล้วนะฮะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบโวลต์ ดี ซี นะครับสามร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับก็ เดินเข้ามาถึงตรงนี้นะฮะ ก็จะมีไฟประมาณสามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับ อ่ะนะฮะตอนนี้บอร์ด high volt ก็มี แรงดันสูงสามร้อยแปดสิบโวลต์มารอแล้วนะครับเดี๋ยวผมจ่ายไฟเลี้ยงบอร์ด อี จี เอส อ่าศูนย์ศูนย์สองบอร์ด high volt ก็จะทำงานนะฮะ ก็เดี๋ยวจ่ายไฟเลี้ยง อี จี เอส ศูนย์ศูนย์สองนะครับ อ่าตอนนี้บอร์ด high volt ทำงานแล้วนะฮะผมต่อสายลงมานี่นะครับ อันนี้เป็นแรงดันของออกจากบอร์ด high volt นะครับ อยู่ที่สองร้อยยี่สิบสี่โวลต์นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูกระแส standby กันว่า มันสูญเสียกระแส standby เท่าไหร่นะฮะสำหรับระบบยี่สิบสี่โวลต์ อ่าบอร์ดอัพแรงดันกับบอร์ด high volt นะครับ อันนี้นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสี่ แอมป์นะครับ standby อยู่ที่ สิบสี่จุดห้า วัตต์อ่า นี่นะครับคือ การสูญเสียพลังงาน standby นะครับ สิบสี่จุดห้า วัตต์ นะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวลองหาโหลดเบาๆมา test ดู ครับพอ switching ตัวนี้จ่ายกระแสได้น้อยนะครับเดี๋ยวเอาหลอดไฟหกสิบวัตต์ test ให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ นี่นะครับ ห้าสิบห้าวัตต์หลอดไฟหลอดไส้หลอดนี้นะฮะ สองร้อยยี่สิบสี่โวลต์นะครับ กิน อ่ากิน input อยู่ที่เจ็ดสิบสองวัตต์นะครับ output ได้ห้าสิบห้าวัตต์ อ่ะโอเคนะครับ ก็ เหลือลำดับต่อไปผมจะต่อแบตเตอรี่เข้านะฮะเอาแบตเตอรี่เข้าบอร์ด boost แรงดันนะครับ แบตเตอรี่ยี่สิบสี่โวลต์นะฮะก็จะต่อจากชุดนี้แหละแต่เอามาแค่ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ เข้าบอร์ด boost แรงดันตัวนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบโหลดกันว่าจะบอร์ดตัวนี้มันจะจ่าย ตามสเปคเข้า หนึ่งพัน วัตต์นะฮะ มันจะจ่ายได้ถึง หนึ่งพัน วัตต์หรือเปล่านะครับ หรือว่ามันจะจ่ายได้เท่าไหร่เรามา test กันดูนะฮะ มันจะได้ตามสเปคหรือเปล่าสเปคบอก หนึ่งพัน วัตต์ เดี๋ยวผม ขออนุญาตตัดคลิปไปก่อนต่อสายแบตก่อนนะฮะเพราะว่ามันดูแล้วสายมันยังไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวผมต่อสายแบตก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่ง ครับ ตอนนี้ผม ต่อ ไฟจากแบตเตอรี่เข้าบอร์ดอัพแรงดันนะครับ ก็ใช้แบต ลูก ตัวสีดำนี่นะฮะกับลูก สีเขียว นะครับก็แบต ลูกหนึ่งมีแรงดันสิบสามโวลต์นะฮะอีกลูกหนึ่งมีแรงดัน สิบสองจุดเก้า นะครับรวมกันก็เป็น ยี่สิบห้าจุดเก้า นะฮะ ส่วนในส่วนของ ในในส่วนของ step output ที่ใช้นะครับ ผมเปลี่ยนไปใช้ วี ศูนย์ กับ วี สาม นะฮะเพราะว่า วี ศูนย์ กับ วี สอง เนี่ยตอน test แรงดันมันจะตกนะครับ ทำให้ไฟของบอร์ด Inverter High Volt ออกไม่เต็มสองร้อยยี่สิบนะฮะเพราะว่า ตอน test มันมีการดึงกระแสจากแบตเตอรี่นะครับแรงดันแบตจะลดลงไปเยอะพอสมควรทำให้ แรงดัน output ของบอร์ด อัพไฟเนี่ยนะฮะตกไปด้วยนะครับก็เลยมาใช้ step วี ศูนย์ กับ วี สาม แรงดันออก สี่ร้อยสิบสาม โวลต์นะครับ อ่านี่นะฮะอันนี้เป็นแรงดัน ที่ป้อนเข้าที่บอร์ด High Volt นะครับ สี่ร้อยสิบสาม โวลต์นะครับ อ่าตอนนี้บอร์ด High Volt ก็เปิดทำงานแล้วนะฮะ มีแรงดันออกมาที่ สองร้อยยี่สิบสาม โวลต์ ครับโหลดที่จะใช้ test ก็เครื่องเป่าลมตัวนี้นะฮะกินอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าวัตต์นะครับ อันนี้เป็นกระแส standby นะครับ อ่า ศูนย์จุดหก แอมป์ นะครับอ่าเดี๋ยวลอง test โหลดดูนะครับ นะครับโหลดสี่ร้อยยี่สิบวัตต์นะฮะ อ่า ก็ ไฟที่ ออกจากบอร์ด High Volt ก็นิ่งๆนะฮะอยู่ที่สองร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับทีนี้มาดูอ่า มาดูกระแส ทาง ดี ซี กันนะฮะที่ดึงจากแบตนะครับ อ่าดึงอยู่ที่ราวๆสิบ สิบเก้าแอมป์นะครับ ทีนี้มาดูแรงดันแบตกันนะฮะ อ่านะครับก็ไฟก็ตกไป อ่าแต่ตกไม่ถึงโวลต์นะฮะแต่ก็ตก ไปพอสมควรนะครับ ทำให้แรงดัน จากบอร์ด high volt นะฮะ ลดลงไปเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยว ลองดูกันนะฮะแรงดันจากบอร์ดอัพไฟนะฮะไม่ใช่บอร์ด high volt บอร์ดอัพไฟนะครับตอนนี้อยู่ที่สี่ร้อยเก้าโวลต์นะฮะตอนผมกดโหลดนะครับ ครับก็เหลืออยู่ที่ สามร้อยห้าสิบนะครับ เหลืออยู่ที่สามร้อยห้าสิบโวลต์ประมาณนั้นนะฮะ แต่ ทีนี้นะฮะผมจะ test หนึ่งพัน วัตต์นะครับมัน มัน test ไม่ได้นะฮะรู้สึกว่าอ่าบอร์ดอัพไฟตัวนี้ยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับคือ sink ระบายความร้อนเนี่ย มันร้อนอยู่ด้านเดียวก็คือด้านเนี้ยนะครับ ก็คือมีความร้อนนะครับแต่ด้านนี้ sink ไม่ร้อนนะฮะ อ่ารู้สึกอุ่นๆแต่ด้านนี้ค่อนข้างร้อนนะครับ ก็เหมือนว่าอ่ามอสเฟตทางด้านนี้มันทำงานหนักกว่าทางฝั่งนู้นนะครับก็ยังไม่รู้ว่าเพราะอะไร แสดงว่ามันยังไม่สมบูรณ์นะครับ บอร์ดตัวนี้อาจจะต้องเดี๋ยวจะต้องเช็คใหม่นะฮะ ดูอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะว่าด้านนี้ร้อนค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยววัดอุณหภูมิยิงให้ นี่นะครับแต่ด้านนี้ นะฮะด้านนี้อยู่ประมาณสามสิบกว่าๆนั่นเองนะครับแต่ด้านนี้สี่สิบกว่า นะครับมันร้อนไม่เท่ากัน ก็เลย test ได้ที่ห้าร้อยวัตต์พอ test ได้อยู่นะครับ อ่า ห้าร้อยวัตต์ไฟก็ไม่ตกนะฮะอ่าใช้ หัวแรงกับเครื่องเป่าลมรวมกันก็ประมาณห้าร้อยวัตต์แต่ตอนนี้ผมไม่สามารถที่จะกดได้ สองตัวพร้อมกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมล็อกเครื่องเป่าลมไว้ก็ได้นะฮะแล้วก็กดหัวแรงนะครับเพื่อให้ดูว่า มันจ่ายได้อยู่ห้าร้อยวัตต์สบายสบายนะครับ นะครับก็ประมาณห้าร้อยแปดสิบนะครับ ห้าร้อยแปดสิบก็จ่ายได้สบายสบายแรงดันเหลือสองร้อยยี่สิบโวลต์นะฮะ แต่ว่าซิงค์ด้านนี้นะครับ มีความร้อน พอสมควรเลยเนี่ยกดแป๊บเดียวร้อนเลยนะครับแต่ด้านนี้ไม่ร้อนนะครับ นี่ฮะ ก็เลยจะลอง test load สักพันวัตต์ ก็เลยยังยังไม่กล้า test นะครับ เพราะว่า ขนาดเรา test แค่ อ่าประมาณห้าร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ แป๊บเดียว sink ร้อนจี๋เลยนะฮะ แล้วก็ร้อนฝั่งเดียวด้วยอีกฝั่งหนึ่งไม่ร้อน นะครับ ก็เลยคิดว่ามันยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เดี๋ยวผม ลองตรวจเช็ค ดูก่อนว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ แต่ถ้าสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวจะมา test ให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์อยู่นะครับ ก็ที่ที่ผมตั้งใจไว้ก็คือจะทำเป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามกัน ตอนต่อไปแล้วกันนะครับ สำหรับตอนนี้คลิปนี้นะฮะก็ test ให้ดู ว่าบอร์ด อัพแรงดันตัวนี้นะครับ สามารถ ใช้ร่วมกับตัว บอร์ดอินเวอร์เตอร์ high volt ได้นะฮะ โดยใช้พลังงานจากแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์ up ขึ้นไปเป็นประมาณ สามร้อย สามสิบถึงสี่ร้อย โวลต์ตอนนี้อยู่ที่ สี่ร้อย นะฮะ สี่ร้อย กว่าโวลต์นะครับ แล้วก็ผ่านตัว ไดโอด ultra fast นะฮะ ไดโอดความถี่สูงนะครับ เพื่อแปลงเป็น ดี ซี เข้าไปที่บอร์ด high volt นะครับ ตอนนี้บอร์ด high volt ก็สามารถใช้แบต เตอรี่ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ได้นะฮะ run จากแบตเตอรี่นะครับ แต่โปรเจกต์ของผมก็คือ run ด้วยแบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์นะฮะ ก็เดี๋ยวต้อง modify บอร์ดตัวนี้ นะครับ ที่ได้เกริ่นๆไปเมื่อคลิป ตอน อี พี หนึ่ง นะฮะ อันนี้เป็น อี พี สอง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาติดตามกัน อี พี สาม นะฮะ ว่า จะดำเนินการยังไงต่อไปนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ นะครับ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆในโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เห็นว่ามีเพื่อนๆสนใจบอร์ดตัวนี้กันเยอะนะครับ ก็เลย มาทดสอบให้ดูนะครับ ในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ standard ของมันนะครับ ว่าเออมันใช้งานได้นะฮะ ถ้าเพื่อนสมาชิกใช้ แบตเตอรี่ใน ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ ก็สามารถซื้อไป ซื้อบอร์ดตัวนี้ไป เอาไปใช้กับบอร์ด high volt ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ